อย่าบอกนะว่าเป็นกระทะที่สั่งมา จะสั่งกระทะมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ว้าว อ่ะ อันเนี้ย อันนี้ อันเนี้ยถูก อันเนี้ยใช่ตะหลิวอะไรต่างๆ อันเนี้ยใช่ โอ้โห นี่สั่งฝอยขัดหม้อ นี่คือฝอยใหญ่มาก เอาไว้ทำอะไรล่ะทีนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นกระทะที่สั่งมา จะสั่งกระทะมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอายักษ์แล้วมา <laughs> ดูสิคะ โอ้โห โอ้โห สั่งกระทะมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว ได้กระทะอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้โห ว้าว อ่ะ อันเนี้ย อันนี้ อันเนี้ยถูก อันเนี้ยใช่ตะหลิวอะไรต่างๆ อันเนี้ยใช่ โอ้โห นี่สั่งฝอยขัดหม้อ นี่คือฝอยใหญ่มาก ก็มันเขียนเนี่ย มันเขียนว่ากระทะอลูมิเนียม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงสามสิบ เอาไว้ทำอะไรล่ะทีนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นกระทะที่สั่งมา จะสั่งกระทะมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอายักษ์แล้วมา <laughs> ดูสิคะ โอ้โห โอ้โห สั่งกระทะมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว ได้กระทะอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้โห ว้าว อ่ะ อันเนี้ย อันนี้ อันเนี้ยถูก อันเนี้ยใช่ตะหลิวอะไรต่างๆ อันเนี้ยใช่ โอ้โห นี่สั่งฝอยขัดหม้อ นี่คือฝอยใหญ่มาก ก็มันเขียนเนี่ย มันเขียนว่ากระทะอลูมิเนียม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงสามสิบ เอาไว้ทำอะไรล่ะทีนี้